สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ช่องหนุ่มพระบ้านมาเหมานะพี่นะมาแล้วนะครับวันนี้ก็ของเข้ามาใหม่1ชุดนะพี่นะเต็มๆเลยนะครับก็ลองดูนะฮะลองชมกันดูนะครับชมชอบชิ้นไหนสนใจตรงไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะ 0919285535 นะครับ 0919285535 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพี่แอดไว้ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะครับก็จะเป็น @937gyicl นะพี่นะ ไลน์ แอดจะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาลงนะครับผมก็จะแจ้งเตือนพี่ๆผ่านไลน์แอดก่อนเลยนะฮะ <coughs> ผมจริงๆแนะนำให้แอดเป็นไลน์แอดนะพี่เนาะเวลาตอบข้อความอะไรก็จะตอบไวนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะพี่นะชิ้นแรกวันนี้นะครับองค์แรกชิ้นแรกวันนี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะพี่นะองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับคือองค์นี้ผมลองส่องดูละ เห็นคล้ายๆเป็น คล้ายๆเป็นเศษเขาเรียกอะไรนะเศษทองเศษอะไรเต็มเลยนะครับ ซึ่งเขาเรียกอะไรนะผงตะไบใช่ไหมผงตะไบนะฮะ นี่ครับ เนี่ยมีให้เห็นนะพี่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนปีไหนสร้างยังไงอะไรยังไงนะครับเนาะก็ดูเป็นพิมพ์วัดระฆังไว้ก่อนนะฮะเก่าสวยแบบนี้นะพี่นะดูชอบจัดไปนะครับเอา400บาทนะฮะ เอาไป400บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่2ครับ เป็นเหรียญนะฮะชิ้นนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่นะรุ่นสร้างบารมีปี19นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะฮะเนื้อทองแดงนะพี่นะเก่าๆเลยนะครับแห้งๆแบบนี้ อันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มาเมื่อเช้านะฮะนี่ครับ เหมาติดมาเนาะนี่ครับ รายการนี้รายการที่2นะพี่นะเอาไป400บาทนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมทักมาคุยกันได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับนี่ตัดดีด้วยนะครับตัดครึ่ง ลองดูครับ นะรายการที่2นะครับ400บาทรายการต่อไปนะครับรายการที่3ครับ ชิ้นนี้เป็นพระรอดนะพี่นะพระรอดนะครับ มหาวันนะฮะนี่ครับ ผมซูมให้ดูหน้าเลยนะฮะเนื้อดีมากพี่นะฮะพระเนื้อหาดีมาก นี่หูเป็นขอเบ็ดนะครับคมๆเลยนะฮะ แล้วก็เส้นน้ำตกนี่ติดชัดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ตามนี้เลยครับเนื้อหาสวยๆเนื้อหาดีๆแบบนี้นะพี่นะดูชอบจัดได้พี่เอา400บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่4ครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาฮะเนื้อตะกั่วนะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วนะพี่นะมีปิดทองมาด้วยนะครับ ตะกั่วเก่านะครับนะไขขึ้นสวยเลยนะฮะชิ้นนี้เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมณหัวเข่านะครับเนื้อตะกั่วนะพี่นะแจ้งเลยนะครับ นี่ครับดูหลังนะ องค์นี้บ้านๆเลยนะพี่นะได้มาแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยยันคมๆไม่มีล้มไม่มีเละไม่มีเลอะเลยนะฮะ สวยมากพี่นะครับนะยันสวยนะครับ เนื้อตะกั่วเก่าได้ที่นะฮะ พระอ้วนนะครับเราไม่แบนไม่ฟีบนะฮะก็ตามนี้นะครับรายการที่4นะพี่นะเอาไป400บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่5ครับ ชิ้นนี้เป็นพระ <coughs> พิมพ์เป็นพิมพ์พระพุทธนะพี่นะเป็นพระพุทธนาคปกนะฮะเนื้อหานะพี่นะผมดูเป็น เมกะสิทธิ์นะครับเมกะสิทธิ์เนี่ยผมส่องให้ดูนะต้องส่องหน่อยเพราะว่าองค์นี้อยู่ในกรอบนะพี่นะเขาน่าจะคล้องใช้มานั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็เก่าเดิมนะครับซึ่งไอตัวผมเองก็ไม่กล้าระเบิดกรอบด้วยเนาะเพราะว่าเนื้อพระเขาอาจจะ แตกง่ายนะครับเนาะถ้าเกิดไปเคาะไปทุบอะไรเงี้ยก็กลัวจะโดนไปแตกอะไรเงี้ยเนาะก็ขายไปแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าก็จะพยายามถ่ายรูปชัดๆให้ดูนะฮะ นะครับเนี่ยนะเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็มีติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่องค์นี้ที่ผมไม่เข้าใจนะครับคือพระเนี่ยมันคล้องใช้มาแน่นอนละนะฮะแต่ว่าตรงหน้าพระเนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนเนื้อในเขาจะออกอมฟ้าอมน้ำเงินนะพี่นะ เนี่ยแบบนี้เลย สวยนะฮะ สวยแปลกๆนะครับไม่ค่อยได้เห็นไม่เคยเจอเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่เคยเจอนะครับ เนี่ย กรอบมันใช้อะเนาะจริงๆผมแกะให้ได้นะแต่ว่าต้องลองเสี่ยงดูนะครับเนาะก็เอาเป็นว่าลองดูแล้วกันพี่ใครชอบก็จัดไปแล้วกันนะพี่นะผมเอาแค่400บาทเท่านั้นนะครับ นะเอา400นะครับจริงๆแต่งตรงนี้ออกนะแล้วก็เจาะห่วงใหม่ก็ได้แล้วนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ แต่งตะไบเอานี้ออกไปแล้วก็เจาะห่วงใหม่ตรงนี้ก็คล้องได้ละนะฮะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับชมชอบจัดไปนะพี่เอาไป400บาทนะครับรายการที่5รายการต่อไปนะครับรายการที่6ครับ รายการนี้เป็นเหรียญนะฮะนะเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียนะครับเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียนะฮะ <coughs> นี่ครับ ปลาจีนบุรีครับผมนี่ครับ สายปลาจีนนะพี่นะผมก็เพิ่งได้มาเมื่อเช้าเหมือนกันนะฮะชิ้นนี้ก็เป็น พระน่าสะสมนะครับเนาะจริงๆก็น่าสะสมนะฮะอ่ะผมส่องให้ดูแล้วกันคือจริงๆอะผมส่วนตัวเหรียญผมไม่แม่นอยู่แล้วผมบอกทุกคลิปเลยนะแต่ว่าได้องค์นี้มาเนี่ยพระสภาพสวยสมบูรณ์นะพี่นะพี่เห็นไหมครับ รัศมีเหรียญวิ่งออกนะฮะ <coughs> หน้าตาองค์พ่อติดชัดนะครับแล้วก็โค้ดนะพี่นะเห็นไหมครับ ชัดเปี้ยเลยนะฮะ ได้มาแบบนี้นะครับเนาะใครเป็นใครดูเป็นก็แล้วกันเนาะเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะฮะใครดูเป็นใครดูชอบนะครับเนาะจัดได้จัดพี่นะครับรายการที่6นะครับนะผมขออนุญาตเปิดไว้ที่500บาทแล้วกันนะฮะเอาไป500นะครับนะ <coughs> นี่ครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่7ครับ เสียงมาหายๆนะพี่นะขออภัยด้วยนะครับรายการที่7นะฮะเป็นพระอุปคุตนะครับองค์นี้เป็นเนื้อโลหะผสม ต้องแจ้งว่า คือพระเก่าเดิมนะครับเนาะแล้วก็ขี้เบ้าอะไรเนี่ยเขาเดิมมากนะฮะซึ่งผมก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าจะให้ผมทุบกรอบออกให้ทำได้นะพี่นะผมจัดการให้ได้นะครับแต่ว่านี่พี่ดูเนื้อฮะ นี่ยนสวยเลยนะ ยนสวยนะครับ เนื้อดีมากพี่แล้วพระสภาพคือเดิมเลยนะฮะแล้วก็น่าจะเลี่ยมไว้นานแล้วด้วยเนี่ยลักษณะการเลี่ยมนะครับพระของใช้จริงพี่สภาพนี้นะพระบ้านๆมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ของจริงนะแบบนี้ แล้วพระเนื้อหาดีนะครับเนาะเนี่ยผมส่องให้ดูเนื้อได้เลย เห็นไหมฮะยุบย่นนะพี่นะธรรมชาติลอยหล่อนะครับ เก่าสวยมากนะฮะอุปคุตนะพี่นะ อุปคุตนะครับ เอาไป500 บาทนะพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่7นะครับ สวยเดิมแบบนี้นะพี่นะเอาไป500นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่8ครับ ชิ้นนี้เป็นพระยอดขุนพลนะฮะพระยอดขุนพลนะครับ ลพบุรีนะฮะองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับอันนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อเช้านะฮะพระองค์นี้ถามว่าสวยไหมสวยนะฮะสวยเลยนะครับเนาะหน้าหวานมากนะครับผมก็เนี่ยเพิ่งจะเห็นหน้าหวานๆแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ สนิมนะฮะ สนิมก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะก็คือแบบเนี่ยขึ้นคุมนะครับ ตรงนี้มีรอยเปิดนะฮะเห็นไหมครับ อาจจะโดนกระเทาะหรือว่าโดนกระแทกมานะครับอันนี้แจ้งก่อนเลยนะฮะเพราะว่าได้มาแบบนี้นะพี่นะ <coughs> ได้มาแบบนี้นะครับก็หย่อนสวยนิดนึงแต่ว่าสภาพถามว่าเก็บได้ไหมก็ยังเก็บได้อยู่นะครับอ่ะเอาไป500 บาทนะครับเนาะเอาไป500พอพี่รายการที่8นะครับ ยอดขุนพลลพบุรีนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่9ครับ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชนะพี่นะพระพุทธชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูงนะพี่นะนี่ครับหน้าเทวดาด้วยนะองค์นี้หน้าสวยนะ เห็นไหมครับ เนื้อหานะพี่นะสนิมใช้ได้เลยฮะ สนิมขึ้นสวยใช้ได้เลยนะครับไม่ได้หักนะพี่นะนี่ครับไม่ได้หักนะผมส่องให้ดูเลยได้เลยนะฮะ <coughs> ตามนี้นะครับเห็นไหมฮะตามนี้เลยนะครับฐานสูงนะพี่นะพระพุทธชินราชใบเสมาฐานสูงนะครับพิษณุโลกนะรายการที่9นะพี่นะเอาไป500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่10ครับ ชิ้นนี้เป็นพระอัฏฐารสนะพี่นะพระลีลาอัฏฐารสนะครับนี่ก็พิษณุโลกเหมือนกันนะครับกุยอดอัฏฐารสนะครับ องค์นี้เป็นชินเขียวนะครับชินเขียวปานดำสวยมาก นี่ครับ มีปานดำนะองค์นี้ ชิ้นเขียวนะพี่นะไข่น่าจะล่มนะครับแต่ว่าผมได้มาแบบนี้นะฮะ แล้วก็สภาพเขาคล้องใช้มาก่อนนะพี่เนาะก่อนที่จะมาเลี่ยมนะ นี่ครับ เอาตามนี้เลยนะครับนะลองดูแล้วกันนะครับดูชอบจัดได้พี่เอาไป500 บาทนะครับเอาไป500นะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่11ครับ ชิ้นนี้เป็นพระมเหสวนนะครับเนาะองค์นี้เป็นเนื้อชิ้นเงินนะครับองค์นี้ลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเนาะแต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องการปิดไม่โอนนะพี่นะก็เอาไม่เป็นไรผมเอามาลงให้ใหม่ละกันนะครับ นี่นะฮะพี่ๆท่านไหนที่ยังชอบอยู่นะครับดูชอบทักมาถามกันได้นะครับ นี่ฮะผมให้ดูเนื้อแบบนี้เลยนะพี่นะเพราะว่าผมมั่นใจว่าพระในเก่าจริงนะเห็นไหมครับ คือถ้าได้ส่องเนื้อแล้วพี่จะแบบโอ้โหว้าวเลยนะเนาะแล้วก็องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะเป็นพิมพ์ใหญ่นะนี่ครับ เนื้อหาดีนะพี่นะดีทั้งสองหน้าด้วยนะ เห็นไหมครับ พิมพ์ใหญ่หน้าใหญ่นะ องค์นี้ก็ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เส้นขวางนะพี่นะก็คือที่เขาเรียกกันอะไรนะพระ <coughs> มเหสวน อะไรนะวงเดือนใช่ไหมครับวงเดือนเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ได้มาแบบนี้นะครับอ่ะดูชอบแล้วกันนะครับเนาะดูชอบก็จัดได้พี่เอาไป700 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่12ครับ นี่ครับ หลวงปู่สุขครับผม หลวงปู่สุขฮะ เห็นไหมครับดูความสวยครับพี่ความสวยความเก่านะฮะ เนื้อหานะพี่นะ อ่ะนี่ครับ องค์นี้ก็อาจารย์สวยนะพี่นะองค์เมื่อวานก็สวยนะผมเมื่อวานขายไปแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆผมได้มา3องค์นะพี่นะได้มาแบบพร้อมกันเลยนะครับมีเลี่ยมเงินมาด้วยองค์นึงแล้วก็มี เป็นพิมพ์ธรรมดาที่ไม่ได้เลี่ยมเงินเนี่ยอีก2องค์นะฮะขายไปองค์นึงละนะครับนี้เหลืออีกองค์เดียวนะฮะเลี่ยมเงินก็ขายไปแล้วด้วยนะครับเนาะ ก็เอาเป็นว่าให้พี่ๆดูชอบแล้วกันนะครับดูชอบจัดได้พี่นะครับนะผมเอาไป700 บาทแล้วกันนะครับ <coughs> ขออภัยนะพี่นะเอาไป700 บาทนะฮะเอาไป700นะครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการต่อไปนะครับรายการที่13ครับ ชิ้นนี้เป็นรูปหล่อเป็นเหรียญหล่อนะครับนะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเหรียญหล่อปกโพเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะพี่นะเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อทานะครับผมส่องให้ดูเนื้อนี่ครับ โคตรมันพี่เนื้อมันมากฮะ เนื้อมันมากนะครับเราดูบล็อกประกบนะพี่นะ สวยไหมครับนี่ครับ นี่ครับสไตล์หลวงพ่อทานะพี่นะ อ่ะลองดูครับผมดูชมดูชอบจัดได้จัดพี่นะฮะเอาไป700 บาทนะครับรายการต่อไปรายการที่14ครับ ชิ้นนี้เป็นจอบใหญ่นะพี่นะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ <coughs> ห่วงไม่มีนะพี่นะห่วงบนหักนะครับ เนี่ยเขาเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมมาแบบนี้นะเป็นสไตล์วินเทจนะครับ ก็ได้มาแบบนี้นะพี่นะแล้วก็ไปแบบนี้เลยนะครับหน้าใหญ่ๆหูคมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับดูเนื้อหานะฮะ มันจัดจ้านนะพี่นะมันจัดมันจริงนะครับเอาไป700 บาทนะฮะเอาไป700นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมนะพี่นะทักมาได้เลยนะพี่นะมองไม่ชัดดูไม่ชัดจัดไปครับนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพเพิ่มเติมให้นะครับรายการต่อไปนะครับ <coughs> รายการที่15ครับ ชิ้นนี้เป็นหนุมานนะพี่นะหนุมานหลวงพ่อสุนนะครับเมื่อวานองค์ใหญ่ผมขายไปแล้วนะเมื่อวานองค์ใหญ่ผมขายไปแล้วนะครับชิ้นนี้เป็นองค์เล็กนะฮะก็ไม่เล็กมากนะพี่นะถือว่าขนาดกำลังคล้องกำลังใช้นะครับ มาพร้อมกระเช้าเงินนะพี่นะมาพร้อมกระเช้าเงินองค์นี้ก็หลวงพ่อสุนนะพี่นะเขี้ยวยาวนะครับเนี่ยลงรักน้ำเกี้ยงนะครับนะ เห็นไหมครับ นี่รอยรักยังอยู่เดิมๆเลยนะพี่นะ เห็นไหมครับ เอามาลงให้ชมกันใหม่แล้วนะฮะเอา 1,500 พี่นะครับนะองค์นี้นะครับนะสภาพนี้เอา 1,500 นะฮะมาพร้อมกระเช้าเงินให้พี่ๆด้วยนะครับเนี่ยเอาไปคือคล้องได้เลยนะน่ารักนะครับแบบนี้ กระเช้าเงินสวยๆด้วยนะครับเอา 1,500 นะพี่นะรายการนี้นะครับรายการต่อไปนะครับใกล้จะหมดแล้ว <coughs> คือพยายามจะพูดให้จบไวๆเพราะว่าเสียงหายแล้วนะพี่นะองค์นี้ครับผมนะเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จนะฮะ วัดระฆังนะพี่นะพี่ดูเนื้อครับ ส่องให้ดูเนื้อก่อนเลยนะพี่นะเนื้อดีมากพี่เนื้อดีมากแล้วก็องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินแบบโบราณโบราณนะเนาะเนี่ยผมอยากให้ดูเงินนะหนามากพี่นะฮะ คือเขาเลี่ยมปิดมาหมดเลยนะครับเขาเลี่ยมปิดมาหมดเลยนะแต่ว่าผมก็ได้มาค่อนข้างที่จะทุนสูงด้วยนะครับเนาะเพราะว่าชอบความคลาสสิกแบบนี้นะฮะเดี๋ยวดูเนื้อหลังก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนื้อดีนะพี่นะเนื้อดีมากฮะ แต่หนักเลี่ยมเงินไปหน่อยนะครับเนาะเลี่ยมเงินก็เลี่ยมหนานะแล้วเขาบัดกรีแล้วเขาเกลี่ยทับด้วยนะเนี่ย เหมือนเขาจิ้มทับมาด้วยนะเห็นไหมครับ คือเขากะไม่ให้ใครแกะเลยนะแบบนี้ <laughs> อย่างนี้ต้องเอาไปเลี่ยมกรอบซ้ำอีกทีหนึ่งนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะฮะเลี่ยมเงินหนานะพี่นะหลวงพ่อเป็นพระสมเด็จนะครับเนาะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมเงินหนาๆมานะครับเลี่ยมโบราณโบราณแบบนี้นะครับดูให้ชอบนะพี่นะดูชอบจัดได้พี่ผมเอา 2,000 บาทพี่นะครับผมเอา 2,000 นะราคานี้ไม่ได้เกินจริงนะพี่นะ ราคานี้จับต้องได้นะฮะเลี่ยมเฉพาะเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้ผมว่าแกะเงินไปขายได้เป็นพันละ นะเพราะชั่วโมงนี้เงินแพงมากนะครับเนาะก็ตามนี้แล้วกันนะครับเอา 2,000 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับ พระปิดตาครับผมพระปิดตาพิมพ์จิ๋วฮะ ผมส่องให้ดูเนื้อ นี่ครับ พระเนื้อดีนะพี่นะเนื้อดีมากแล้วก็เนี่ยปิดทองเดิมๆลงรักเดิมๆเลยนะครับองค์นี้เป็นพระปิดตากรมหลวงชุมพรนะพี่นะพระปิดตากรมหลวงชุมพรนะครับสร้างพร้อมกับของหลวงปู่สุขนะครับนะถ้าจำประวัติไม่ผิดนะฮะ นี่ครับ สวยแบบนี้นะพี่นะสวยแบบนี้เลยนะครับผมเอาไวมากๆเลยนะพี่นะเอาไป 2,000 บาทนะครับ มาพร้อมเลี่ยมเงินด้วยนะพี่นะเนี่ย 2,000 นะครับรายการต่อไปนะครับเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะ ชิ้นนี้เป็นพระ <coughs> ผงของขวัญวัดปากน้ำนะครับคือจริงๆอ่ะผมได้มาเนี่ยผมได้มาหลายองค์เพราะว่าผมไปเจอคนที่เขาเก็บวัดปากน้ำเนี่ยผมจริงๆผมเจอนะผมเจอเป็นตู้เลยนะพี่นะ แต่ว่ามันก็มีหลากหลายรุ่นเขาคะอยู่นะครับเนาะมีรุ่น2รุ่น3รุ่น4อะไรเขาคือส่วนตัวผมแยกไม่เป็นผมบอกตรงนะรุ่นนี้นะครับเนาะแต่ว่าด้วยความที่แบบชอบเก่าดีนะก็อ่ะจัดไปแล้วครับ พี่ๆท่านไหนที่ชอบนะครับเนาะแบ่งปันได้นะครับเนาะทักมาคุยกันได้เลยนะฮะพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะพี่นะหลวงพ่อสดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกนะพี่นะน่าจะเป็นรุ่นแรกผงแห้งๆขาวๆสวยๆแบบนี้นะครับแล็กเดิมนะพี่นะด้านหน้าแล็กหลุดหมดละนะฮะด้านหน้านี่แล็กลอกหลุดหมดละแต่ด้านหลังนี่แล็กเต็มนะครับเนาะเนี่ย น่าจะแบบวางไว้แปะไว้อย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าอันนี้เขาเอาไปเลี่ยมเงินมาให้ละนะฮะก็มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับเอา 2,200 แล้วกันพี่นะเอาวันนี้เอาเบาๆนะฮะเอาไป 2,200 นะครับ ก็จบแล้วนะฮะวันนี้มีของเท่านี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่ชมและชอบนะฮะ สนใจองค์ไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะ 0919285535 นะครับ 0919285535 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพี่แอดไว้ได้เลยนะครับหรือพี่ท่านไหนที่จะเป็นสะดวกเป็นไลน์แอดนะครับก็จะเป็น @937gyicl นะครับและอาจจะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาลงนะครับแล้วก็ถ้าพี่ๆอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็ทักมาได้เลยนะฮะผ่านไลน์แอดจะไวนิดนึงนะครับอ่ะเอาตามนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับสวัสดีครับ